ถ้าฝึกแบบมโนมยิทธิอย่างนี้ก็จะไปได้ไกลกว่านี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามโนยิทธิเป็นส่วนหนึ่งของอภิญญา ถ้าวิชาสามเขาฝึกแต่เห็นมโนยิทธิกับอภิญญาวิชาสามต่างแบบนี้นะ
อ๋อ ครับครับ
วิชาสามได้แต่เห็นอย่างเดียวไปไม่ได้
อ้าว
เทวดาอยู่ที่ไหนเราเห็นคุยกันได้พรหมอยู่ไหนเราเห็นคุยกันได้
ลา
นรกสวรรค์อยู่ไหนเห็นคุยกันได้แต่ไปไม่ได้ ถ้าอภิญญาเห็นด้วยไปได้ด้วยไม่ที่ฝึกอยู่นี่เป็นหลักสูตรของอภิญญา
อ๋อ โอ้โห
แต่ก็ไม่เต็มอัตรานะ
ครับครับเอ๊ะประเภทไปทั้งยกเครื่องนี่ต้องครบอภิญญาหกถึงจะไปได้
ต่อไปยังยกเครื่องมันก็ไม่ยาก
ถ้าทำไงครับพ่อ
เอาเชือกหย่อนเชือกมาผูกคอติดหอไป เครื่องหอบินขึ้นไปก็ไปทั้งเครื่อง
ครับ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 
ยกเครื่องมาฝึกยากขนาดมโนยิทธิเต็มอัตรายังฝึกกันไม่ได้เลยแต่เวลานี้ฝึกครึ่งกำลัง
อ๋อ ครับครับ
ก็มีผลเสมอกันเราไปได้แต่ความแจ่มใสนั้นต่างกัน
อ๋อ
ถ้าเต็มกำลังมันแจ่มใสทุกอย่าง
ครับ
อย่างสมมติว่าคนจะสอบไล่และสอบเข้าทำงานนี่นะ
ครับครับ
เรื่องเล็ก
ทำไมเลิกเล็กหลวงพ่อ
ข้อสอบเขาออกจะออกอะไรเราทราบ จะตอบเขายังไงเราทราบ
ครับครับ
อันนี้มาก่อนมายัดฝึกเต็มกำลังมาปี08มาฝึกได้ปีเดียวปี 08 หลังจากนั้นไม่มีใครได้เลย
อ๋อ 08
ต่อมา10 ปีไม่มีใครได้พระจะบอกให้ลดลงครึ่งกำลังลดลงได้ก็มาก
อ๋อ
ถ้าฝึกเต็มกำลังนั้นมันมีเด็กคนหนึ่งเขาจะสอบป.4 ใช่ไหม
ครับครับ
เด็กที่พิจิตร แกก็ไปดูหนังสือเจอมาก็มาบ้านก็เล่นมาบ้านก็เล่นแม่ก็ดุหาทำไมไม่ดูหนังสือจะสอบอยู่แล้ว
โอ้
แกบอกว่าผมจะดูทำไม ข้อสอบครูจะออกอะไรผมรู้หมดแล้ว
โห
แล้วตอบว่ายังไงผมก็ทราบแม่ก็หาแกโม้
อ๋อ
แม่ก็ดุแกก็เลยเขียนข้อสอบให้แม่ เขียนไว้เสร็จวันออกสอบจริงๆแม่ไปดูเหมือนกันทุกตัวเลย เหมือนก็ลอกมาเห็นไหม
ครับครับ
ถ้าเต็มกำลังมีผลตามนี้เราน่าเสียดายที่ฝึกแล้วไม่มีใครได้
ครับครับ แหมก็มีได้ทุกคนก็จะพออาศัยวันที่1วันที่16
<laughs>
คนเดียวก็พอแล้ว
ไอ้เต็มกำลังนอนพูดกันชัด
ครับครับ
เมื่อก่อนนี้มีได้อยู่คนเด็กอายุ13 ปีเขาปีนั้นได้หลายสิบคนนั้น80 คนกว่า
โอ้โห
ฝึกไปเดี๋ยวเดียวได้ไปถึง10 นาที
ครับ
มีเด็กอยู่คนจะเป็นเด็กผู้หญิง ก็ไม่รู้เสือหานะ
ครับครับ
วันนี้แกเก่งมากเก่งกว่าทุกคนที่ฝึก
อ๋อ อ๋อเก่งยังไงกันหลวงพ่อ
ได้คล่องแคล่วมากแจ่มใสมากไปไหนไปได้เลยทุกอย่าง
โอ้
แล้วทุกคนก็ไว้วางใจแกพอหวยจะออก
โอ
เขาก็ใช้แกดิ
้ ครับครับ
ไปถามใครไหม
ครับ
เทวราชาเลย
เทวดา
ไปถามพระอินทร์
โอ้โห
บอกเองไปถามพระอินทร์เนี่ยหวยจะออกอะไรญาติโยมก็สั่งนะ
ครับครับครับ
พอถึงนั่นกราบท่านเนี่ยบอกอีหนูมาไงวะ ผมขอหวยค่ะถามหวยอะไร หวยเลขท้าย3 ตัวบอกเอ้ยกูมีแต่ตัวกินวะ <laughs>
โอ้เจอพระอินทร์จริงก็แล้วนะ
ใช่แต่บอกก็บอกอีหนูเอ้ยปู่น่ะเป็นพระนะเขาเรียกว่าพระอินทร์
โอ้
ไปทุจริตไม่ได้ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับลาภอยู่กับบุญของทานทานก็เคยทำมาดีแล้วเขาก็ถูกเอง ถ้าผลก็ทานยังไม่หนุนก็ถูกไม่ได้ทะเลให้ไม่ได้
ครับครับครับโอ้เดี๋ยวขอแทรกนิดหลวงพ่อ
ว่าไงเนี่ย
ทำบุญแบบไหนประเภทไหนนะที่ชอบถูกทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะ
ไม่ใช่ก่อนนี้เขาทำบุญโดยไม่ตั้งใจ ไม่มีเจตนาไว้ก่อนคือไม่มีการเตรียมการ อย่างที่เราทำบุญให้ทานเราเตรียมการก่อนใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
อดีตผลประเภทนี้ให้ผลในการทำมาหากิน ประเภทถูลาภลอยนี่ไม่มีการเตรียมการไว้ก่อนถึงปุ๊บปั๊บเอาเขาทำบุญแล้วนึกเอาเลยตกลง
โอ้ต้องประเภทนี้ถึงจะถูกหวยนะ
ประเภทนี้ใช่ใช่ จึงเป็นลาภลอยไม่มีการเตรียมการ
โอ้ได้การละ
เอาละชาติหน้ารวยใหญ่